นะคะแล้วที่ถูกสุดไม่ใช่เก้าบาทเหมือนที่กิฟบอกไปเมื่อกี้นะหนึ่งบาททุกคนคือไม่ได้ดูกองแก๊งอะไรเลยสวัสดีค่ะทุกคน ตอนแรกว่าจะปิดคลิปแล้วก็ไปนั่งตัดต่อนะคะก็คือนึกได้ว่าเออฉันมีแว่นที่ซื้อมาจากแอป Shopee นะคะทุกคนที่ราคามันแบบ แกเก้าบาท เริ่มต้นที่เก้าบาทนะคะทุกคนแล้วราคาก็ไม่เกินห้าสิบบาทสักอันเลยเดี๋ยวจะมารีวิวต่อเนื่องเลยวันนี้นะ มาดูกันว่ามีแบบไหนที่เพื่อนๆสนใจบ้างนะคะไปดูกัน เชื่อไหมคะทุกคนว่าราคาที่แพงสุดก็คือสามสิบเจ็ดบาทนะคะทุกคนจะมีราคาสามสิบเจ็ดนะคะแล้วที่ถูกสุดไม่ใช่เก้าบาทเหมือนที่กิฟบอกไปเมื่อกี้นะหนึ่งบาททุกคนไม่รู้ว่า flash sale ไหมตอนที่ไปคลิกซื้อมาแต่เหมือนจะไม่ใช่ flash sale อะไม่รู้ว่าตอนนี้จะราคาเท่าไหร่เดี๋ยวกิฟจะลองเข้าไปดูเออเนี่ยก็ยังหนึ่งบาทอยู่อะทุกคนเป็นร้านที่อยู่ใน Shopee นะแอป Shopee เดี๋ยวกิฟจะแปะร้านให้ด้วยนะคะ ก็แปะตรงนี้เลยแล้วกันปิ้งร้านนี้เลยนะคือเป็นแว่นแฟชั่นทั่วไปเลยนะคะถ้าใครแบบเออไม่ซีเรียสยี่ห้อยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยเข้าไปดูได้นะมาดูกันว่าแว่นทั้งหมดนี้นะคะราคาเท่าไหร่กันบ้างเดี๋ยวกิฟจะเอาราคาที่แพงที่สุดก่อนนะคะมารีวิวนะไปเริ่มอันแรกกันเลยนะคะทุกคน อันแรกก็นี่เลยนะเป็นแบบสีแบบกรอบใสๆนะคะสีแบบเลนส์สีชาๆหน่อยอะไรประมาณนี้นี่เลย ใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะคะ สีนี้นะคะก็ราคาสามสิบเจ็ดบาทนะคะทุกคนคือเป็นอะไรที่สวยแล้วก็ถูกมากคือไม่ได้ดูกองแก๊งอะไรเลยนะคือมันดูแบบ เนี่ย มันแบบ มัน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 จะว่ายังไงมันไม่ได้กองแก๊งมันแล้วมันก็แบบ ก็ดูดีนะดูสิดูไปมีแบบ รายละองรายละเอียดเพิ่มมาตรงที่เกาะหูนะคะไม่รู้เขาเรียกอะไรนะเรียกที่เกาะหูนี่แหละแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคน คือแบบนี่สามสิบเจ็ดบาทอันนี้ก็คือผ่านไปอันแรกนะคะต่อไปนะคะสามสิบเจ็ดบาทเหมือนกันนะคะทุกคนโป้งป้างมากนะคะ สีแดงค่ะทุกคนสีแดงใสนี่เลยเว้ยถ้าใครแบบเออไปทะเลแล้วอยากได้ prop แว่นถูกๆราคาไม่แรงเอ้ยแนะนำร้านนี้เลยเด้อ นี่สีแดงนะคะทุกคนกรอบใสสีแดง เลนก็จะแบบเออสีแดงหน่อยเอ้ยน่ารัก สามสิบเจ็ดบาททุกคนไม่ต้องคิดมากนะคะนี่เลย ดี นี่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 ให้ดู คือเป็นพลาสติกที่ไม่ได้กรองแกรงเลยสามสิบเจ็ดบาทเนี่ย ผ่านไปนะคะต่อไปนะคะทุกคนสามสิบเจ็ดบาทดูการห่อเขามาห่อมาดีมากทุกคนแบบนี่โป่งปางมากค่ะทุกคน ริง เออ prop ที่แบบไปทะลงทะเลนะคะไปเป็น prop ถ่ายรูปแบบตามคาเฟ่ก็ได้นะเนี่ยแบบ เที่ยวเขาเที่ยวทะเลเที่ยวเราไหมคะไม่ใช่นะคะ หลบสาแพบนะคะ โอ้โหทุกคนคือมันเป็น prop ที่แบบได้มากเลยนะใครแบบเออหาแว่นเก๋ๆถูกๆนะคะมาเลยนี่ใน Shopee นะคะมีให้ทุกคนเลือกสรรนะคะสามสิบเจ็ดบาทค่ะอันนี้ เนี่ย ต่อไปนะคะเป็นแว่นที่เห็นในเอ่อโซเชียลมีเดียมานานแล้วนะคะอันนี้ก็ถูกลงมานะคะยี่สิบเก้าบาทค่ะทุกคนอันนี้เลยนี่เลยนะคะทุกคนเป็นแว่นที่แบบเออเห็นใส่ทำคลิปพวก YouTube บงยูทูบเบอร์ใส่ทำคลิปกันเยอะมากนะคะราคายี่สิบเก้าบาทนะคะทุกคนนี่ เป็นไง เลิศปะล่ะนี่เลย นี่ไง เก๋ปะล่ะเก๋ปะล่ะ เป็น prop แบบใส่แบบงานปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ได้อยู่นะ อ๋อ <laughs> ฉันทำแบบเออดนตรีเองเลยเกอันนี้ก็ยี่สิบเก้าบาทพันป้ายนะคะ เก้าบาทเป็นอะไรที่เห็นคนแบบใส่เป็น prop ถ่ายรูปแบบไปเที่ยวเขาเที่ยวเธอเที่ยวทะเลบ่อยนะคะอันนี้เลยตอนแรกอ่ะ จะซื้อสีขาวแต่หมดนะคะก็เลยได้สีแดงมาปริ้งนี่เลย เป็นประมาณนี้นะคะ เก้าบาทนะทุกคนจะใส่ให้ดูด้วยความเกรของเขานะคะ นี่เลย คือเกรไปอีกนะคะทุกคน เป็นไง คือ เก๋อะใส่แล้วแบบ ผ่านไปนะคะสำหรับอีกหนึ่งราคาที่ถูกมากนะคะ มาดูกันที่หนึ่งบาทนะคะว่าหนึ่งบาทของเขาเป็นแบบไหน นี่เลย ปิ๊ง หนึ่งบาทนะคะทุกคนตอนแรกกดมาก็แบบเฮ้ยหนึ่งบาท เข้ามาหลงตัวเข้ามาหนึ่งบาทแล้วก็เข้ามาเอ้ยในเพจของเขาอะในเพจร้านขายของของเขาอะมันก็แบบว่ามีแบบหลายราคาแล้วก็ถูกมากๆเลยแล้วก็เป็นแว่นที่เก๋มากๆเลยนะคะทุกคนเป็นแว่นแฟชั่นที่แบบเออหยิบมาใส่แบบไปเที่ยวโน่นนี่นั่นเป็น prop ถ่ายรูปอะไรประมาณนี้คือได้เลยนะนี่เก้าบาทนะคะทุกคนเอ้ยไม่ใช่หนึ่งบาท ปริง หน้ากลมแว่นกลมก็ทุกอย่างก็จะกลมแบบนี้นะคะทุกคน นี่เลย ผ่านไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะที่กิฟรีวิวในวันนี้นะคะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้แว่นนี่เลยปรูม นี่เลย หกชิ้นนะคะทุกคนหกชิ้นไม่รวมค่าขนส่งนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็จะมีราคาที่แบบเอออันนี้ก็จะสามสิบเจ็ดบาทนะคะทุกคนแล้วก็จะมียี่สิบเก้าบาทก็จะเป็นอันนี้นะคะ อันเนี้ยยี่สิบเก้าบาทเนาะแล้วก็จะเป็น อันนี้ สีแดงนี่เก้าบาท อันเนี้ยหนึ่งบาทนะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เป็นการรีวิวแว่นใน Shopee ที่ราคาถูกนะคะ ก็มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะเผื่อเพื่อนๆนะคะ สนใจเนาะ กับ prop ที่ราคาถูกนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟทำคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ เออ กิฟมี Fanpage Facebook นะคะ แล้วก็มี IG แล้วก็มี Twitter นะคะสำหรับวันนี้ก็จะไปจริงๆแล้วนะคะทุกคนฝากทุกคนกด follow ให้กิฟด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.